สวัสดียามเช้าค่ะทุกคนมาพบกับน้องเหมยที่โรงแรมนะคะ กับคุณป้า แล้วก็ กินข้าวเช้าเสร็จแล้วก็ออกมารออยู่หลังโรงแรมนะคะ รอรถมารับนะคะ วันนี้เราจะไปเที่ยวกัน ตอนนี้เป็นเวลา7 โมงแล้วนะ ตอนนี้รอพี่พองกับพี่องตุ้ยกำลังกินข้าวอยู่ข้างในนะคะ รอรถค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าจะเป็นที่ไหนนะคะ แล้ววันนี้น้องเหมยจะเมารถไหม แต่ไม่น่าจะเมาแล้วมั้งน้องเหมยกินยาแล้ว โอเคไปดูกันเลยค่ะว่าเป็นที่ไหน นี่ที่นี่อันนี้คือมาซื้อตั๋วนะคะ
ใช่ค่ะ ถ้าจะขึ้นดอยอินทนนท์ต้องซื้อตั๋วที่นี่ก่อน
แล้วก็จอด
ก่อนที่จะขึ้นไปนะคะ
ใช่ ใช่แล้วค่ะ จอดซื้อตั๋วแล้วก็ไปกันต่อเลย
ไปกันต่อเลยค่ะ
เห็นบอกว่า ดอยอินทนนท์เนี่ย มันสูงกว่าเมื่อวานใช่ไหม
ใช่
เตรียมตัวละ
สูงแบบเตรียมตัวแบบใส่เสื้อกันหนาว พร้อม
พร้อมแล้ว
พร้อมที่จะลุย ความหนาว
<laughs> ใช่
เผชิญกับความหนาว
ไปแล้ว ตอนนี้กำลังขึ้นดอยอินทนนท์นะคะ นี่มาถึงแล้วดอยอินทนนท์
มาถึงแล้วนะคะ โอเคค่ะ
วิ อันนี้มาจอดรถตรง
มาจอดรถตรงที่จอดรถแล้วก็จะขึ้นรถต่อ
ลาน ใช่ อ๋อขึ้นรถต่ออีกเหรอ
ใช่ขึ้นไป มันมีรถ
อ๋อ ต้องขึ้นไปแล้วรถมารถมาหนีก่อน
บรรยากาศขึ้นรถตรงนี้นะ
นี่ถึงแล้วนะคะเฮ้ยมาถึงนี่แล้วเย็นมากแบบหนาวอันนั้นหมอกหรือเปล่า อ๋อเรา รถทั้งบน
ถึงมีห้องน้ำหรือไหม
ได้ ว้าวเย็นมากเลยข้างบนเนี้ยคือแบบเย็นจนหนาวอ่ะ
ไม่เข้าอ่ะไม่ขึ้นเหรอ
อ๋อเจ็บค่ะ
ออกมามากล้า
ตอนนี้9 โมงแล้วเนาะแต่ว่ายังแบบมี เหมือนจะมีหมอกหรือเปล่าอันนั้นอะ
ก็เหลืองอ่ะ ขายทำเมื่อ
ไปขึ้นรถต่อ
ได้นำเท่านั้นเนาะ ทีนี้
แล้วนะคะ นั่งรถมาถึงที่
เขาเรียกว่าอะไรนะตรงเนี้ย
นี่แล้ว พระธาตุนี่ไงเจดีย์ พระ
กองทัพ อากาศ
กองทัพอากาศ เฮ้ยมีลิฟต์ด้วยมีลิฟต์มีลิฟต์ด้วยตรงเนี้ย
ใช่
เจดีย์ อะไรนะ
อะไร
นพพล <laughs> ภูมิสิริ
พระพลภูมิสิริ
ภูมิสิริ <laughs> ใช่เปล่าเฮ้ยอ่านผิดก็ขออภัยด้วยนะคะ
ภูมิสิริ
ภูมิเมียมีไหนภูมิสิริ ภูมิสิริ
เหรอ
มอม้ากับสระอิเข้ารวมกับภูมิ <laughs> ชอบหลงเหมือนกัน
ใช่
น้องเหมยก็อ่านอย่างนี้แหละจนเพื่อนถามว่าอะไร <laughs> ไม่ขึ้นลิฟต์กัน เราจะขึ้นลิฟต์ มาแล้วนะ เฮ้ยมีลิฟต์ด้วย ดูได้แบบข้างๆด้วยนะ ใสมาก อันนี้ขึ้นลิฟต์ขึ้นไป ย้ายได้
ใช่กับอะไร
ย้ายกับอะไรอยากเป็นกับอะไร ไม่กล้าย้ายไม่กล้าเดินขึ้นไป <laughs> อย่าเหยียบไม่เหยียบ <laughs> กลัวกลัวนะคะ ขึ้นละขึ้นไปที่พี่พงษ์ อุ้ยสวนดอกไม้ จะถึงแล้วก็ อุ้ยหมอกใช่ไหมเนี่ยโอ้โหเย็นหนาว
สัมผัสลมหนาว
หนาวหนาวมากเลยแป๊บนึงฮะ
บอกเต็ม
หมอกเต็มเลยหนาวแป๊บนึงทำใจไม่ได้
ดูนี่ดูนี่
โอ้ หนาว
หนาวของจริง
พี่องตุ้ยบอกว่าไม่หนาวไม่หนาว
ไม่หนาวนะปี
ดูตอนนี้นะ
ตอนที่มากับพี่หลงตุ้ยตอนนั้นมีแดดเนี่ยแดดออก
แต่นี่คือหนาวเนาะ หมอกอะหมอกเต็มเลย
เต็มเลย
นี่แทบจะไม่เห็นเจดีย์แล้วหมอกหนามาก
ไปเดินขึ้นไป
ไปเราเดินขึ้นไปกัน
ไปว่า
เป็นหินอ่อนยังว่านะ
เป็นหินอ่อนแล้วเนี่ย โอ้ ว้าว เข้ามาไหว้พระข้างในนะคะ โอ้ โหสูงสูงมากทุกคนเห็น อุ้ยเหมือนอยู่บนสวรรค์เลยเห็นหมอกเห็นเมฆเห็นหมอกเนี่ย เฮ้ยมันอยู่บนสวรรค์เลย เฮ้ยแต่ว่าไม่เคยขึ้นไปบนสวรรค์นะแต่ว่าเห็นอย่างเงี้ยรู้สึกแบบ โอ้ยเราอยู่สูงมากหนาวด้วยนะที่เนี้ย เย็นเย็นขามากเลย นี่โอ้ยหมอกหมอกหนาด้วยหนาวด้วยนะตรงเนี้ย โอ้ยสวยมาก ตรงนี้สวยมาก ชอบตรงนี้มากเลย เดินลงมาดูที่เขาเรียกว่าอะไร
สวนหมอก
สวนหมอกนะคะเฮ้ยสวนหมอก โอ้ย
ไม่เห็นว่าเหมือน
ว้าว
สวนหมอก
มันบอกอันนี้ของงามเออ
ตอนนั้น ใช่ตอนนี้ยังหมอกยังไม่ออกเยอะนะคะ
สวนหมอก ตอนนี้หมอก
ตอนนั้นนี่มานี่เต็มเลย
ก็เขาเจอเขา
เต็ม
ถ่ายกี่ดอกนั่นทองตุ้มหนังเขาไอ้เหมยจะถ่ายกี่เดียงหุ่น
มือกำเลย
เออคนที่ถ่ายจุดนี้ก็หันพระธาตุน่ะสองพระธาตุน่ะ เออ
แต่เขาที่ถ่ายเอาถ่ายถึงหน้า
หนาวมาก
ตอนนู้นถ่ายที่เนี้ยถ่าย
ที่จะถ่ายเป็นเรียงแค่นี้นะ ถ่ายเป็นเรียงถ่ายยังไม่มี
อันนี้คือยังไงอะ ยังหวานเหมือนเดิม <laughs> ยังหวานเหมือนเดิม
ตัดแต่หันออกมาเอ้ยมวยก็มา
ดอกพวกเขาตัดขว้างอ่ะ
มวยมาที่หันที่กัดตัดอ๋อที่กัดตัดที่กัดยิบหรอกไม่อะ
ดอกมันเท่ากัน มันเหี่ยวนะใบ
เป็นไงไหนรู้รูปหน่อย
ดอกมันเหี่ยวแล้ว
ไหนวินนามานะ เอาสักโทรศัพท์มึงอยู่มาเถอะ ยังไม่เห็นอ่ะเออซูม <laughs> หลังจากที่แวะถ่ายรูปตรงวิวอะไรอย่างนี้เสร็จก็กำลังจะไป ที่พระธาตุตรงนู้นต่อป่ะหรือว่ากลับไม่รู้ <laughs> นี่แวะถ่ายรูปนะคะ นี่ วิวหญ้าสีเขียวสง่างาม มีดอกไม้ด้วย ไปเลย
สวยไหมตรงนี้
สวยมากแบบ เย็นแบบ สวย
ค่ะ
<laughs> วิวสวยมากเลยบรรยากาศก็ดี
ไปกัน
เย็นไปหน่อยนึง
ก็ดีดีก็สวย
เมื่อกี้เราขึ้นลิฟต์นะคะ ตอนนี้เราลงบันไดนะคะ ตอนลง นี่ แล้วก็ต้องเดินขึ้นอีกหรือเปล่า ที่เราขึ้นลิฟต์ตรงนี้แล้วก็เดินลงบันไดนะคะ แล้วก็จะขึ้นบันไดอีก ไปอีกเด้อ
ขึ้นบันไดเลื่อน
ไปเลย
<laughs> แม่กลัวนะคะ เดินไปทางบันไดค่ะ ไอเรานี่ไม่ยอมเดินใช่ไหม ไม่ยอมเดิน เราต้องการสิ่งนี้ <laughs> เดินมาเยอะแล้ว <laughs> แต่แม่นี่กลัว ต้องแบบสอนเทคนิคดีๆแล้วแหละ เมื่อก่อนฟองก็กลัวเหมือนกัน เทคนิคดีๆก็ต้องดูดีๆว่าเออยังไงขึ้นยังไงอะไรอย่างงี้เนาะ นี่ป้า แล้วก็พ่อกับแม่กับอันพี่หลงตุ้ยน่าจะเดินนะคะพี่หลงตุ้ยเป็นสายเดินคนขยันเดิน
เดินขึ้นไปกับคุณป้า
ใช่ ไป
โอเค ขึ้นมาก็ โอ้โหมาจากตรงนี้คือสวยมาก
ไว้ถาดได้กันเนี่ย
อันนี้จุดชมวิวเนาะ
เดินไวๆกันนะ
เดี๋ยวไปไหว้ก่อนนะคะ
มาไว้ถาด
นี่จุดชมวิวแล้วก็จุดถ่ายรูปนะคะ มีคนถ่ายรูปเยอะเลย เยอะมาก เอ้ย ตอนนี้9 โมง10 โมงแล้วเนาะ แดดยังแบบ แรงอยู่เลย แดดเพิ่งมาเมื่อกี้คือหนาวสุดๆ
สวยไหม
สวยสวยมาก
อืม
สวยแบบ อุ้ยเราอยู่น่าจะอยู่จุดสูงสูงจริงๆนะ เพราะเมื่อกี้เห็นเมฆอยู่ ไอเนี่ย
นี่ไงตอนนี้ก็เห็น
อุ้ยสวยมากเลย ตอนนี้มันจะ10 โมงแล้วนะ เมฆยังไม่หายนะ
จะ 11 โมงแล้ว 10 โมง
แบบ จะ 10 โมงแล้วเหรอ ใช่คือ เมฆไม่ใช่สิหมอกมันไม่หายนะตรงข้างล่างนั่นน่ะ สวยมาก
เดินชมบรรยากาศกัน
เนี่ยรอ เดี๋ยวคุณลุงไปไหนไม่รู้นะ นี่กำลังจะไปเดินชม ตรงนู้นนะ
บรรยากาศค่ะแล้วก็ความสวยงามนะคะ
ชมบรรยากาศ
ที่นี่นี่แบบฝั่งไทยนี่นะคะก็ถ้าเป็นสถานที่แบบ เออ มากราบไหว้ฟ้ามีพระธาตุอะไรเงี้ยก็จะมีจุดที่สวยๆถ่ายรูปนะคะ ดอกไม้เต็มไปด้วยดอกไม้สวยงาม
ใช่ โอ้สวยมาก วันนี้ท้องฟ้าก็สดใสด้วยนะ
ใช่ นี่บรรยากาศกำลังดีเลย
ว้า
ไม่ร้อนนะคะ ถือว่าประมาณว่าหนาวแล้วอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ใช่ เดี๋ยว ถ่ายรูปกันนะคะ ถ่ายรูปตรงดอกไม้สีแดง ชอบมากเลย
น้องเหมยได้มาถึงแล้ว เดี๋ยวก็จะขึ้นไปที่จุด อีกจุดหนึ่งก็คือที่กุฏ เจ้าอินทนนท์นะคะ จะขึ้นไปตรงนั้นตรงนั้นนี่หนาวมากเย็นมากมากเลย หนาวมากมากเลย <laughs> โอเคอุ้ย
อุ้ยสวยตรงนี้สวยมากเลย
บรรยากาศดีเนาะ
ไปแล้ว
กำลังดีถ้าแบบเราตอนเมื่อกี้เราขึ้นมานี่กำลังดีค่ะเห็นหมอกด้วยแต่ตอนเนี้ยเริ่มแบบแดดออกแล้วแถวท้องฟ้าก็คือสวยงามมากสดใสมากเลยนะคะ ก็อันนี้แบบ ความรู้สึกน้องเหมยเป็นยังไงบ้างเอ่ยมาถึงแล้ว สวยไหมสวย
สวยสวยมากแบบว่าเฮ้ยได้มาเห็นสักครั้งในชีวิตก็เอ้ยก็ดี
เป็นบุญตา
ใช่สวยแบบว่า เออถ้าจะบอกว่าเออถ้าจะไปเปรียบกับทางเรามันก็ไม่ได้เพราะที่นี่มันก็สวยอีกแบบนึง
สวยอีกแบบหนึ่งค่ะสวยอย่างละที่แบบ
ใช่สวยแบบ อย่างที่ใช่
ที่แต่ละที่ที่หนึ่งก็ไม่เหมือนกันเนาะ เชียงใหม่ก็ส่วนมากก็จะเป็นวัดวาอาราม พระธาตุนะคะ
มาขึ้นมาอีกนิดนึง
คนเยอะมากเลย
ใช่
ที่นี่มีงาน
จริงเหรอ งานอะไร
ไหว้กุดเจ้าอินทนนท์
อ๋อ
คนเยอะเป็นพิเศษค่ะ
อันนี้ <laughs> รถเยอะมาก
บรรยากาศตรงนี้13องศาหนาวหนาว
13 คนเยอะมากเลยนะคะ
เยอะมาก
รถคือติดเลย
มีงานไงแม่คนเยอะเป็นพิเศษ
ตรงนี้ใช่ไหมที่เราจะเดินไป
ตรงนี้แหละหนาวอ่ะ หนาวไหม
หนาว
หนาว
ไป รถเยอะ จะถ่ายรูปหรือเปล่าเราคือเดินขึ้นมานะ เดินขึ้นมาทางนี้ นี่ ตรงนี้เป็นกุฏเจ้าอินทนนท์นะคะ คนก็จะมาไหว้กัน อย่างนี้นี่
ป้ามาดูนี่สิ มาดู องศาตรงนี้
เฮ้ยดูได้ด้วยเหรอ
ใช่ใช่
ดูได้ตรง
นี่ไงเขาให้ดูเนี่ย14องศาความกัดอะ
อันกัดนี่14องศา 14 องศา
ใช่มันจะแจ้งเมื่อเจ้าเขาคืนมานี่13องศา แต่นี่14องศาก็คืนมาแทงฮอดเหลือเก่าอินนั่นน่ะ
ประมาณหนึ่ง แต่อยู่ข้างในนี่เย็นอยู่ <laughs> เย็นมาก
เย็นเย็นใช่แต่บรรยากาศอุณหภูมิมันเท่ากันเนี่ย15ละ แป๊บเดียวแป๊บเดียวแดดเพื่องอ๋อแดดมันออกมาก็ขยับขึ้นขยับขึ้นนั่นน่ะ
15แล้วเมื่อกี้ 14
เดี๋ยวก็ไม่หนาวแล้วกำลังเย็นเย็นพอดีแหละแต่ว่าข้างในหนาว
แต่ข้างในหนาวข้างในหนาวนี่แบบ
มันก็หนาวเย็นเย็น
อุ้ยขนลุกตลอดอะมันหนาว
เย็นเย็นใช่
ก็เย็นเย็น
โอเค แวะจุดละนิดละน้อยนะคะเพราะว่าเราจะไปหลายที่เหมือนกันนะคะเรามีเวลาแค่2วันค่ะที่เชียงใหม่ก็จะเที่ยวให้ทั่วเลยก่อนที่จะเดินทางต่อนั่นเองเนาะ
ใช่แล้วค่ะ
อืม ไปลงไปค่ะ วิเขาใส่ชุดขืนมาน้องเมย์เห็นไหม ชุดล้านนาไง ล้านนาเพราะว่าเขาใส่มากับ ล้านนา เขาใส่มากับ
เหมือนชุดแบบที่เราฟ้อนมาปะ
คุณเจ้าอินทนนท์เจ้าฟ้าอินทนนท์
รถตรงนี้ติดมาก มีคนมาเยอะมากเลยเนาะ เลย
เดี๋ยวลงจากตรงนี้มันจะมี น้ำตกค่ะ น้ำตกจะแวะน้ำตกก่อนที่จะไปพักกินข้าวกัน ค่ะ
มีน้ำตกตรงนี้ด้วยเหรอ
ใช่
ลงทางเดิน
วันนี้เราออกเช้านะคะ ก็เลยแบบไม่ได้กินข้าวมา เดี๋ยวก็จะลงไปกินข้าวแบบ เช้านิดนึงนั่นเอง
ตอนนี้จะไปแวะน้ำตกไง
แวะน้ำตกก่อนไง
นี่เราได้มาถึงน้ำตกแล้วนะคะ ที่เมื่อกี้อ่ะเราแบบลงมาจากดอยอินทนนท์ใช่ไหมลงมานิดนึงก็ถึงแล้วนะคะ น้ำตกได้ยินเสียงตอนนี้ได้ยินเสียงน้ำตกนะคะ แต่ว่า ยังไม่เห็นนะเห็นอะไรละ
ตกนะคะเรามาถึงแล้ว ซึ่งมันจะเป็นทางผ่านของ
เราจะเดินขึ้นไปที่น้ำตกนะคะอู้ทำไมน้ำตกสูงขนาดนี้อ่ะสูงมากเลย ไปมาตรงนี้มาตรงนี้มาตรงนี้ ว้าวเราเข้าไปดูกันนะคะมองจากไกลๆก็เห็นแบบอุ้ยน้ำถึงหยดถึงนี่เลย น้ำหยดถึงนี่เลยโอ้โหถ้าไปใกล้ๆนี่ต้องกางร่มแบบพี่เขานะเนี่ย ที่น้ำตกนี้ก็จะมีแบบของขายขายของอะไรอย่างนี้เนี่ยนะ อาหารการกินขนมร้านอะไร นี่เป็นชื่อน้ำตกน้ำตก วชิราธานเหรอน้องเมย์ก็อ่านไม่เป็นขออภัยด้วยนะคะ สวยมากน้ำหยดถึงนี่เลย ไป เราขึ้นไปดีกว่าไป ว้าว โอ้สวยมาก เราต้องเดินดีๆนะ
ขึ้นกันเด้อขึ้นกันเด้อ
อะไร
ไปไปไปดู
โอ้ยอยู่ขนาดเดินขึ้นมาถึงตรงนี้น้ำยังหยดมาแบบ โอ้
อายน้ำอายน้ำ
ไอ้น้ำมาถึงนี่
ใช่ เดินจะดีมันลื่น มันลื่นอย่างร้อยๆมันลื่น
เฮ้ยเห็น ในไอ้นี่เขาบอกว่าน้ำมันหยดเยอะไอ้น้ำมันเยอะไม่คิดว่าจะเยอะอย่างนี้เยอะจริงๆ
เดินไปตรงนั้น โอ้ สวยไหม
สวยไหมสวยมาก หนาวแล้วตอนนี้
ครั้งหนึ่งในชีวิต
หันไปหันไป ถ่ายรูป นี่คือถ่ายรูปแล้วก็เอาร่มมาเหมือนคนอื่นหรือเปล่า
อ่านนี้อ่านให้ฟังนี้
นะบอกว่าที่ลานทาน
ชุดติดพูดหน่อย ชุดติดป้ายชุดติดป้าย
เฮ้ยเดี๋ยวถ่ายรูปดีกว่า
ถ่ายด้วยก่อน
ทำไมสวยขนาดนี้
จะลงกันถึงหน้าไป
ทำไมสวยขนาดนี้ อู้
ใส่สีนี้
ทุกคนตอนนี้เปียก
ถ่ายง่ายไหมเนาะ
เปียกเหมือนฝนตกเลยเปียกจริง เปียกมากเลย
ค่ะเปียกหนาวเย็นสบาย
เฮ้ย
เปียกหนาวเย็นสบาย
ใช่ เฮ้ยกล้องหนูนี่กันน้ำหรือเปล่าตอนนี้โทรศัพท์เป็นน้ำเลย เบอร์ด้วย ถ่ายรูปหรือยัง
แต่แล้วเรียบร้อย
อู้สวยมากไม่อยากออกไปจากตรงนี้เลยอ่ะ
ใช่
สวยสวย แต่ว่าเปียก
บรรยากาศเก็บบรรยากาศความสวยงามของเชียงใหม่ไปฝากพี่ๆที่เชียงตุงกัน
ไปเลย
ไปฝากป้าๆนะ
นะน้องๆพี่ๆน้องๆนะ
อา ใช่ค่ะ ไป
ไป จากที่ไปแวะถ่ายรูปแป๊บเดียวนะคะผมเปียกหมดเลยตรงเนี้ยดูเหมือนสระผมไม่แห้งอ่ะใช่ไหมเร็วเปียกเหมือนกันเลย
เปียกค่ะแต่บรรยากาศมันต้องสู้อ่ะเพราะว่า
เหมือนสระผมไม่แห้ง ใช่
เราต้องสู้กับ <laughs> น้ำแบบนี้แหละเราถึงจะได้ภาพสวยๆ
ใช่สวยมาก แบบโอ้ my god มากเลยอึ้งมาก ถึงจะเปียกแค่ไหนเราก็ต้อง สู้ต่อไปเพราะว่าเราอยากเห็นเราอยากถ่าย รูปสวยๆนะคะ โอเคไปกันเลยแวะแป๊บเดียว
นี่มันไม่ใช่ตรงน้ำตกที่พี่เห็นนี่
เหรอ
น่าจะอีกที่แต่ว่าอันนี้หรือว่าน้ำมันแรงกว่าเดิมก็เลยไม่เหมือนมั้ง แต่ว่าตรงนั้นก็สวยอีกแบบนะ
ใช่สวยสวยมาก
ตรงนี้ก็สวยอลังการมาก
อลังการจริง
เนนโบก
หลังจากที่เมื่อกี้นะคะเราไปเที่ยวหลายที่เนาะแล้ววันนี้แล้วตอนนี้เราก็มาแวะ นี่
ได้แต่งตัว
แต่งตัวเช่าชุดนะคะนี่ ลองกำลังทำผม
ชุด การสลอง
ใช่ชุดอะไรนะการสลองสองปี
ใช่ ใช่
<laughs> ตามละครนะคะ น้องเมย์เลือกจะเป็นชุดแบบนี้ ของชุดแบบนี้
สวย
ใช่แล้ว
สีสวยนะเนี่ย
อี
อันเนี้ย
ผ้าใบ
อ่า นี่สีแดงเลยชอบอะไรแดง
<laughs> โอเคเดี๋ยวเราไปถ่ายรูปเนาะถ้าเสร็จแล้วเราไปถ่ายรูปนะ
เอาโทรศัพท์ถ่ายเออปิดได้ โทรศัพท์อะ
ถ่ายรูปเสร็จแล้วนะคะ นี่
นะคะ
เหงื่อแตกเลย ถ่ายรูปเฉยๆเนี่ย โอเค เดี๋ยวเราจะไปคืนชุดแล้ว แล้ว
เอาร่มมาอย่างสีเขียว
โอ้ sorry
ว้าย สวยอันนี้ <laughs> เอาร่มมาหรือยังสีเขียวอะ
นี่ไงจับอยู่ จับอยู่
โอเคค่ะ
ถามว่าเอาร่มไหมยังแต่ว่าจับอยู่นะ โอเค
สำหรับ EP นี้บ๊ายบายแล้
บ๊ายบาย บ๊ายบาย
ว
ฝากดูรูปแล้วก็ดูคลิปด้วยนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ